วันที่ 12 สิงหาคม 2565 นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนายสุระศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจำเนียรเริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ วัดมณีสถิตกปิตถาราม อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมนายพีรพลตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ และประชาชนเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลอย่างพร้อมเพรียงกัน ในวันเดียวกันเวลา 9:09 น.นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจำเนียรเริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีทางศาสนา 5 ศาสนา และแสดงพระธรรมเทศนา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ต่อมาเวลา 19:19 น.นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียงนิติกรปฏิบัติการ และนางสาวสรินดาจันนันเจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมนายพีรพลตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีดังกล่าว วันที่ 16 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวจีรวัฒน์ วงศาโรจน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวชฎาพรสุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ระหว่างสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี กับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานี สมาคมชาวไร่อ้อยอุทัยธานี ไทยเศรษฐ์ และมูลนิธิพันธกิจสร้างสรรค์จังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้มีการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม ให้สถานประกอบกิจการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน และเฝ้าระวังการละเมิดสิทธิของผู้ใช้แรงงานอันอาจเข้าข่าย การค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และมอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สถานประกอบกิจการที่มีความมุ่งมั่น ในการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการที่แสดงความมุ่งมั่นนำหลักการแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารด้านแรงงาน และสถานประกอบกิจการที่ได้ใบประกาศเกียรติคุณ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. โครงการโรงงานสีขาวและกิจกรรม การคัดเลือกแรงงานนอกระบบ และเครือข่ายนอกระบบดีเด่น ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ สถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัล ตลอดจนเป็นต้นแบบที่ดี โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และมอบใบเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีดังกล่าว วันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวชฎาพรสุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 เพื่อรับมอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานพร้อมผู้บริหารระดับสูงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดข้าราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวชฎาพรสุนันตานักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อยเพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาและโครงการสำคัญ ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายโครงการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ระยะ 5 ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรเครือข่าย การบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ในวันเดียวกันเวลา 9 นาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวจารุวรรณ ปรีราชเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ในด้านยุทธศาสตร์ที่ 3 การส่งเสริมการค้าการลงทุนโครงข่ายคมนาคมและสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาคผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี หลังใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี